ฮัลโหล
ได้เหรอ
นี่ อี พี อะไร อี พี สามหลังจากที่เรา
ไอ้ไม่รู้อี พี เท่าไหร่แต่หลังจากการพยายามบากบั่นฝ่าฟันมานานเราก็ได้ตัวแก๊สแก๊ส
ใช่อุ้ยอุ้ย อุ้ยเปิด อี พี มาก็โดนเลย เรียบร้อยนัดเดียวแตกอย่ายิงพลาดนะ
เฮ้ยเฮ้ยทำ
Piglin ไล่ฆ่ามึงนะ
ได้เหรอ ถ้าเดือแตกเลยวะ
เชี่ยแม่งเปิดคลิปแบบ hardcore อ้าวเอาใหม่เอาใหม่หลังจากที่เราไปฟาร์มหลังบ้านเพื่อจะให้มีแบบ อุปกรณ์พื้นฐานพร้อมที่จะออกผจญภัยได้
เต็มเซตเต็มพร้อมทำไปไปฟาร์มมาแล้วก็ทำฟาร์มมาด้วย
มันไม่มันมันมันก็แค่เป็นเป็นชุดเพชร enchant แต่คือมันก็ไม่ได้เก่งเข้าใจใช่ไหมรวมบอสบอสที่เราต้องเจอเนี่ยเยอะเชี่ยมีลาวา
แต่ก็ มันได้หมดทุกตัว ไหนเราจะไปทางไหน
เดี๋ยวเราจะไปเขาเรียกว่าไปตามหา dungeon ที่นี่ก็ได้ชุดเกราะ ของบอสกับอาวุธของบอสอ่ะ
เธอไร
เออ
ใช่อะไป
เราจะตามหากันในที่นี่
บอสตัวแรกเราตัวแรกของ อี พี อี พี นี้ทำไมเราไม่ไปฆ่าเมดูซ่าก่อนวะเบียร์
เมลูซ่ามันต้องใช้ผ้าปิดตาแบชดูใน
เดเดวิล
map เราจะหา เอ่อรูปร่าง dungeon ใน map เอานะ
ที่กูเห็นแล้วกลัวใช่
สี่เหลี่ยมไหน ถ้าเราจะได้ชุด Netherite เราต้องไปที่
สี่เหลี่ยมซ้ายมืออะ
bastion เว้ย
แฟชั่นคืออะไรที่เป็นสะพานเหรอนะ
ไอ้สี่เหลี่ยมเนี่ยเป็นในนั้นไอ้เป็นปราสาท Nether ไปตรงนี้ดีกว่าไปตรงนี้ดีกว่าไปตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวกูแชร์โลไปให้
แฟชั่น โอเค ไปไปไปเราไปทางนี้ทิศนี้
ปิดทาง
ถ้ามันก็ขึ้นได้เลย
ใช่เหรอ
น้ำอะไรอ่ะเออมันคือน้ำอะไรวะเบียร์เราจะไปยังไง
เลือด ในนรกเป็นน้ำได้ป่าวะ อุ้ยได้เหรอมันก็แทนน้ำเลยปะ เลือดเนี่ย
เออใช่ดิน่าจะใช่นะ
อ่ะเดี๋ยวตั้ง waystone ไว้ที่ที่ประตูก่อนอันหนึ่ง
พักเลย
Nether Portal Portal อ่าโอเค ยังไงยังไงอ่ะเราจะกลับไปที่ประตูได้กูมีกูมี หินอีกอันหนึ่งถ้าเราเจอ dungeon ปุ๊บเราจะตั้งไว้ก่อนจะเข้าไปสู้โอเคไหมเตือนด้วยเราตายปุ๊บจะได้แบบ warp ไปเอาของแทน เห็นยังมัน mark อยู่ตรงนู้น
ไปไปไป
อ๋อถ้าเทเลือดลงเลือดลงไปเนี่ยลาวาจะกลายเป็นเลือดใช่เหรอวะ
ไปทางไหนอ่ะ
ทางนี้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 ทางยาวอะไรอย่างนี้
หรือเปล่าเล่นหรือเปล่าเราจะไปทางนี้เหรอ
อุ้ยตรงนั้นมันเป็นอะไรอ่ะอ๋อมันเป็นรอยเลือดใน map เป็นสามเหลี่ยมอุ้ยมี
พิกลินเอ้ยกบินกบินกบินนรกแทมแลกหุ่น Nether ได้เอ้ย
เราไม่มีของเลย
โอ้ต้องใช้ Netherite ในการแลกไอ้นี่ไอ้ที่กันตายอ่ะ
เรา เราเพิ่งลงมาไงนั่นคือหมู่บ้านป่ะด้านหน้าเราอ่ะเป็นมันเป็นแบบอาคารอะไรสักอย่างเห็นป่ะ
มา เอ่อฮะใช่ใช่ไปดูอะเอ้ย tower หอคอยเหรอ
Blast Protection แลกน้ำยาได้แต่เราไม่มี item เลยนะทุกคนต่อบล็อกไปเดี๋ยวเราขุดบล็อกก่อนต่อบล็อกไปดิ
เหี้ยรัวชิบหาย
มาเราจะประมาทนะทุกคนถ้าเราตกลาวาเนี่ยเรื่องใหญ่นะระวังนะ pickaxe เราขุดเร็วนะอย่าขุดมั่วนะมันไปยาวเลยนะ <laughs> โอเคมาแบบปลอดภัยนะมันเหมือนแร่ ทองไง
อ๋อเอาทองเหรอเฮ้ยทำไมโลกกูเด้งขึ้นตัวกระจอกทองอ่ะกูรวยกูใส่เพชรด้วย
มึงอย่าทิ้งดิเหี้ยทองไว้ทำแอปเปิลนี่ลงทางนี่ลงทาง
เอาไอ้นี่แล้วเราต้องใช้แอปเปิลทองของมันมากด้วย
ใช่
ขุดขุดดิเก็บทองนะ
อุ้ยนั่นอะไรอ่ะมันมีทองอยู่ตรงกลางเห็นปะบล็อกทองอ่ะ
เนี่ย ใช่วะ
ไม่เห็นปะมันเป็นแท่งอะไรแท่งลาวาเป็นแบบบ่อลาวา มันไม่น่าจะมีอะไรน่าจะมีแค่ทองนั่นแหละ เราไปที่ไอ้นี้ก่อนดีกว่าอุ้ยเชี่ยเกือบร่วงถ้าเราเทเลือดอ่ะเราเทเลือดจะเป็นไงเฮ้ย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 
เดินได้เดินได้
สวยโอ้ยมีทองปะเออ
เนี่ยเนี่ยมีเหี้ยเนี่ยอยู่อ่ะ
ไม่เป็นไรตัวนั้นนะต้องเป็นหมูเว้ยไอ้ตัวนี้ไม่เป็นไรอย่าไปทุบมันก็พอ เราจะเข้าไปดูด้านใน
หรือหรือหรือบ้าน
อย่านอนนะ
แล้วขวานมาไอ้เหี้ย
อย่านอนนะอย่านอนนะอย่านอนเตียง ทุบทิ้งเลยทุบทิ้งเลยสัตว์
ได้นอนบ้านเลยอ่ะลูก
มีอะไรบ้างที่นี่เฮ้ยมีหีบ
เป็นบ้านฟิกลิน
อุ้ยกูเจอแล้ว
บ้านของ
Netherite upgrade พลั่ว
อะไรอ่ะ เก็บราเลือด
อุ้ยแครอททองดุไม่ใช่
อะไรแล้ว
Netherite อะ
พวกกูเอาไปใช้เก็บราสีเลือดอันนี้ก็ต้องน่าจะต้องใช้มั้ง เราเก็บไปก่อนตับทองฉกชิงเฮ้ย
มีแค่นี้อะเนาะ น่าจะทางเดิมผมได้มา Netherite upgrade ไม่มี Netherite ไปอัปเกรดเราต้องไปหาฟาร์มอีกนะฮะเฮ้ยกูร่วง มันหนืดหนืดแปลกๆเออ
มันเหนื่อยกว่าน้ำ
แต่มันมีประโยชน์มากเลยนะเหมือนได้ใช้น้ำใน Nether แล้ว Nether Nether ไม่มีแต่ลาวาเว้ยนั่นปราสาทเหรอ
อ่า แล้วทำไมเราไม่พกน้ำมาวะ
น้ำใช้ไม่ได้ใน Nether
เอาจริงเหรอ
เฮ้ยตรงนี้มีอีกอันนึง
อะไร
หรือว่าทางเดิม
ทางเดิม
ตกใจ
เดินทางได้ทางนี้ไป
เฮ้ยทองวะเนี่ยทองเนี่ยไป craft แอปเปิลได้มีประโยชน์มากๆนะทุกคนเฮ้ยมันคืออะไรเฮ้ยระวังแล้วมันมีมันมีแบบกระดูกกระโดดกัดคอเราได้นะเว้ยเป็นเหมือนอะไรยุงยุงยุงแป๊บนึงแป๊บนึงระวังกูเล็งรอเลยไอ้ยุงมันมาโดดกัดหน้าเราเลยเดี๋ยว
ไปยุงนรกเลย
เราต้องเน้นปลอดภัยนะลาวาเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ
กูยิงแม่งเลย
เอามึงต่อบล็อกไปเดี๋ยวกูล็อกให้เพื่อความปลอดภัยกูเทน้ำไว้ก่อนเลยเฮียอย่างน้อยลงไปก็เป็นพื้น
ครับ เฮ้ยเบียร์ตัวเหี้ยเนี่ย เห็นปะ
โอ้แมงกะพรุน
ยิงได้ปะ
เออมันเก่งแค่อุ้ยเชี่ยไอ้เหี้ยกูโดนกูโดนกูโดน
มันตายเลยว่ะดอกเดียวอะไรวะ
กูโดนหมานรก
ที่จอกไฟจอกจะแตกที่จอกไฟไอ้เหี้ย
ไฟแต่หมานรกชัดๆไปทางไหนต่อนนทไทย
ไอ้ที่มันเขี้ยวเล็บคืออะไรอ่ะ
โอ้โหมันคืออะไรอ่ะ
มันขึ้นด้านบนไม่เบียร์มันขึ้นด้านบนเหรอเรามีช่องแล้ววะ
โอ้โหมันเป็นแบบเหมือนกรงเล็บป่ะแล้วมันเป็นคบเพลิงป่ะ
ไปที่กรงเล็บดีกว่าเบียร์ทางนั้นทะลุไปได้
เทน้ำลงไปป่ะ
ด้านล่างนั้นจะเป็น เบียร์ด้านล่าง
เทน้ำลงไปดีกว่าอย่าเพิ่งลงไปนะ
โอ้ยเจ็บยัดแม่งอย่าลงเอ็กมานะเจ็บ
ยุงยุงยุง
โอ้ยโอ้ยยืดดิโอ้ยโอ้ย
ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ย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 
หิวเลือดหิวเลือดเดี๋ยวทำ pattern ยืนก่อน
อะไร
ทำที่ยืนก่อนทำที่ยืนก่อน อันตรายมากนะเฮ้ยยุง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 ระวังเฮ้ยเดินได้เหรอบนนั้นนี่นี่น้ำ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 
ได้ หายแล้วหายแล้วมีคนไฟอยู่ไม่เป็นไร โอ้ย
มันเป็นอะไรเป็นกระจกเหรอ
โอ้ยคือคล้ายๆกระจกอ่ะคล้ายๆน้ำแข็งเนี่ยมันเป็นน้ำแข็งเว้ยหยด
อ๋อมัน เฮ้ยมันแตกมันแตกมันแตก
เออ
เราเดินผ่านแล้วมันไม่รู้อันตรายจัดการมาก่อน
เฮ้ยคำสาป
มันยิงมาไหมอ่ะมันยิงมาโนไทย
อ๋อไอ้เหี้ยนั่นไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นขวามือขวามือเนี่ยขวามือเนี่ย
กูเห็นแล้วกูเห็นหาที่แอบหาที่แอบมันยิงมันยิง
แตกแตกแล้วตัว กูจะตายจริงนะเนี่ยเบียร์
มีมีอาหารปะเติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อนเราแอบก่อน บางทีโล่แม่งก็กันไม่ค่อยได้นะเว้ย
กันไม่มันมันไม่ได้มันไม่ได้เป็น
อุ้ยเชี่ยนี่นะหน้าเรา
damage มันเป็นมันเป็นเวทอ่ะมันเป็นแบบ skeleton skeleton
อันนี้ไม่รับอันนี้ไม่รับ
รับดาบด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ
กูเองกูเองกูเอง อู้หลายวิญญาณจัดเติมเลือดเติมเลือดกูเคลียร์เองตัวนี้เติมเลือดเติมเลือด
โอ้ยโอ้ย ก็มีอีกตัวแล้วเบียร์ระวัง
ยังดีนะที่เราแข็งอยู่พอสมควรนะ ชุดเกราะเดี๋ยวกูยิงเองธนู
โอ้ย
อย่าขวางทางเฮ้ยนี่เป็น
แป๊บแต่
dungeon มะเนี่ย
ใครมีอีกตัวเป็นกระดูกวะเนี่ย
ใช่เหมือนกระดูกตัวอะไรสักอย่างอะ
เป็นสลามไฟสลามไฟ
สลามไฟเอาไปทำยากันไฟได้
เจอกรงสลามไฟเบียร์เจอกรงเจอกรง
มันเอาไปทำยากันไฟได้
มันอยู่ในซอกหรือเว้ยเบียร์มาขุดทองนี่ทองเยอะทองเยอะ
โว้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 
โอ้ยเจ็บเจ็บ ไปเจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะไอสัตว์เจ็บอยู่นะ
แต่กูโดนมึงเฮ้ยกูโดนอะไร
เออโดนเมือกเมือกใช่ปะ
ใช่เคลียร์ดีเคลียร์ดีมันโดนกูอยู่
ออกไปให้หมดเลย
อันนี้มีทองกับอะไรวะเนี่ย
มึงขุดทองเนี่ยที่เป็นแร่ถุงมือทอง
magma cream
แร่เมงเก็บไว้ก่อนเผื่อได้ใช้
เก็บเลย อันนี้ก็เก็บไว้นะไม่รู้คืออะไร
ที่ขุดทองเนี่ยเรา
เฮ้ยผีปะเนี่ยกูได้ยินเสียงเอาขุดเอง
เนี่ย ก็อยู่ไบโอมที่เราลื่นตลอดกระทั่งเป็นพื้นเนี่ย
ไม่เพลงมันแปลกๆวะใช่มันเป็น dungeon เว้ยระวัง
มันเรียกทุกอย่าง
มันมีอะไรปะ
จริงเราต้องพกแอปเปิลทองอะไรมาด้วยเนี่ยแต่เราไม่ได้พก
กูมีอยู่นะแต่ว่ามีอยู่สองลูกอะเอาแอปเปิลทอง
ไว้จังหวะใกล้ตาย
ฮัลโหล เอาถือไว้เอาไว้กันตาย
โอเคไว้จังหวะใกล้ตาย
เดี๋ยวดู map ก่อนแป๊บนึงด้านหน้ามีผีเราเฮ้ยข้างขวานี่น่าจะเป็นน่าจะเป็นเอ้ยกูเจอ bastion
แล้วเนี่ย ไอ้ผีเหี้ยมันเป็นตัวใหญ่อย่างวะ
เนี่ยด้านหน้าเราตรงไปเนี่ยเป็น bastion ไปไปไปน่าจะเป็นดันดันดันหมูนรกอ่ะมันมีของอยู่เว้ย นี่ไงระวังระวังไอ้ตัวนี้นึกวิ่งทำเหี้ยอะไรวิ่งทำเหี้ยล่ะตาย
มึงส่งมันไปนรกชั้นสองเลยไอ้สัตว์มึงไปนรกอีกชั้นหนึ่ง
นรก นรกอีกชั้นหนึ่ง มันตีแล้วนะระวังไอ้ตัวที่เป็นหมูที่มันเป็น piglin อะ
อันตรายอยู่ข้างล่าง
ไหนสวยเราไทย
ไอ้พ่นไฟอยู่ข้างล่างตายตาย
มีอีกไหมมีอีกไหมเช็คไปได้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 
กูเจอ
ลงมาลงมาสัน มันก็ลงเวอร์เกิน
ดังแมวดังแมวไอ้เหี้ย มันไม่ได้ยินเสียงซอมบี้อ่ะ
เนี่ยพวกนี้มันก็คือซอมบี้เนี่ย zombie pig อันนี้คือ zombie pig ไอตัวที่เป็นหมูนู่นคือ piglin มันตีเรา ไอเนี่ยห้ามตีมันเดี๋ยวมันจะตีเราคืนเฮ้ยเชี่ยกูตีโดนใครปะ
เออเออ ไม่ไม่ไม่
ที่สวยนะเปิด map ดูดิ นี่ไงปราสาท piglin แน่เลย เห็นป่ะใน map ขวามืออะ
เห็นไกลแล้วเนี่ยโอเคปรับบล็อกก่อน
ไม่ไม่ต้องฝ่าไปไหนมึงไปไหนนะ ขึ้นมา
มันก็ตกลาวาไอ้เบียร์ โอ้ยแมวกูร้องแมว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 ไอ้เหี้ย ดีแล้วมีทนไฟ
บอกแล้วกูมีถังน้ำอยู่อุ้ยระวัง
เอ๊ะไปเลย
มาอนุไทยปลอดภัย
ลงมานะน้ำแข็งแม่งแตกเองไอ้เหี้ย
ใช่กูก็แหละตามทางมาเลยชุดมึงก็วิบวับเหลือเกินไอ้เหี้ย
อันนี้คืออะไร
ทองเหมือนปืนกูเทน้ำเลยว่ะอันตราย
อันนั้นมาไต่กำแพงแล้วกูลง
ขาอนุไทย
โดนอ่ะ
อุ้ยเหี้ยดังแอกเลยสัตว์
บอกแล้วว่าเจ็บ
เหมือนน้ำไอ้เหี้ย
ใช่
ระวังเดี๋ยวเจอลาวาไปด้านหน้ามันก็วนอุ้ยเหี้ยระวังระวังระวัง
ทางซ้ายทางซ้ายมือ sniper อีกแล้ว
สวย
แตกลงถึงปลายปราสาทมาแล้ว
ไง
เราจะบุกขึ้นจากไหนเราจะบุกจากจากทางไหน
ศาสตร์มันอยู่ทางนี้อะทางเนี้ยเนี่ยไปต่อบล็อกไปเนี่ยระวังระวังเรามีน้ำอยู่ตัวที่โดดขึ้นมาจากลาวามากินเราได้นะอนุไทยนี่ไงเราเทน้ำไปเรื่อยๆไม่ต้องต่อก็ได้บล็อกอ่ะเฮ้ยมีไอ้เลือดในนี้แม่งโคตรสบายว่ะเหมือนขี้โกงเลยว่ะแต่น่ากลัวหน่อยๆนะเป็นแบบมันเหมือนแบบเป็นลำไส้อะไอ้เหี้ย
เยี่ยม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  มันหนืดจังหวะตายเพราะมันหนืด
เราค่อยๆหลุดเดี๋ยวระวังอีกอย่างคือดาบเราอ่ะหวดโดนกันเว้ย เราดาบแรงมากด้วยเราจะตายเพราะดาบกันเองนี่แหละ เราจะค่อยๆล้วงไป อุ้ยลาวา
เหี้ยเอ้ย
มันมีทางขึ้นอยู่เว้ยเออเนี่ยนะมันมีเยอะระวังระวังเราต้องค่อยๆแอบมึงวางพยายามวางบล็อกดักแล้วก็ไล่ยิงมันอะไม่ให้มันโดดข้ามมาไม่ได้เว้ยทางหลงสัตว์
แม่งคนละคนตาลายอ่ะมันรู้
เฮ้ยทางเหรออุ้ย
ได้เป็นทางทาง
เดี๋ยวอย่าอย่าอย่าเพิ่งก่อนเราต้องท่าสร้างฐานนี้ก่อนเราตั้งทัวร์นั้นที่วับไว้เออได้มาเอาของได้
เราเราจ่อ ตอนนี้เราจ่อนะเราจ่อปากถ้ำแล้วนะ
ตั้ง totem warp ไปก่อนเราเน้นเอาเน้นกลับมาเก็บของได้ตั้งว่าอะไรพลิกลิ้นปราสาทเขียนไงวะลิ้นพลิกลิ้นพลิกเออกูมั่วนะภาษาไทยกูตกเลยนะเอาโอเคเดี๋ยวเรา warp ไปมาได้แล้วที่บ้านเนี่ยกูทิ้งบล็อกที่ไม่จำเป็นก่อนเลยเฮียหนึ่งเลย
เรามีสายสองทางเลือก ระหว่างเราจะ stealth กับบู๊ฉะฉาน
stealth ก่อน ตัดตัวก่อนเราเดียวแล้วก็แล้วก็ยิงธนูเก็บไปก่อนแล้วเราก็ warp ที่บ้านนี่ไงกูเจอละ งงเหรอมึงงงเหรอเราจะใช้สูตรเดิม
คนขี้ขลาด
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงระวังระวังมันมามันมามันมาอ่าแน่กูแล
ได้ พี่ใช้ลองบอลเออไป
เนี่ยเรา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 รีดข้างมาเรื่อยๆเนี่ย
อันเลยสะใจธนูนี้
เราเคลียร์มองเห็นแล้ว
อ้วกไอ้เหี้ย ตัดถึงก็มาตีตรงคือว่ากูโดดพอดีเนาะ
เฮ้ยเราไทยมีคนมา เราไทยเราปิดทางดิปิดทางอย่าให้มันแบบเดินทะลุมาตีเราได้เฮ้ยเหี้ยมันลงมาตีกูไอ้เหี้ยมันกระโดดตีกูไอ้สัส
นี่แหละ
เล่นกูเหรอ มันเดินมาจากไหนมันร่วงจากด้านบนเหรอ
เราอยู่ชั้นใต้ดินสุดเลยเนี่ยเราอยู่ที่แหล่งเก็บทองมาเลย
ไหนวะ ก็ ก็เป้าหมายเราก็คือชั้นใต้ดินมันนี่แหละ
ใช่เราไม่ต้องมีแบบผ่าน
มึงกันกูด้วยเดี๋ยวกูไปเอาตรงกลางให้
โอเคไว้ใจมือธนูแอโร่ได้เลย
เฮ้ยกงกงกงกูตีกงก่อนดีกว่า
เลยกูดูอยู่ดูอยู่
เรียบร้อย
มีอะไรบ้างวะ
เออเหล็กทอง ที่อัพชุด แล้วก็เสื้อเกราะเพชรเพราะเราจะทำหลอยทองแม่งให้หมด
ไปไอ้เหี้ย
เดี๋ยวร่วง ได้เวลาโบะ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 ทองเหรอมันคือบล็อกเฮียอะไรวะมันคือทองเหมือนกันโอเคช่องเดียวกันไม่ได้มึงอยากได้อะไรไหมอะ
ทองเนี่ย ทอง บล็อก
ไปเราเราเราไปไล่ตามปราสาทก็ได้โดนไทยว่ามันน่าจะมีของอีก
ไม่ เกิดได้คือชีวิตพวกมัน
ขอบล็อกแต่ว่ามึงอย่าโดดเสี่ยงๆไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยทำไมกูบล็อกไม่ได้เบียร์ เอ้ยบล็อกไม่ได้
อืม บอก
ของกู
มันเฝ้าศพมึงอะวาร์ปมา กูยังอยู่
ภาษาพลิกลิ้นกูนอนแน่งแม่ง
ไปมุดไปกดนอนไปก็ได้
เดี๋ยวอะไร ไอ้เหี้ยปวดตัวขวานได้สัตว์ง่ายจัดฉันบล็อกไม่ได้
เป็นไงอย่าได้ชีวิตพวกมันมันเอาชีวิตมันเอาชีวิตมึง
ทำกล่องเอ้ย ทำโลก ทำโลกกูแตกไม่ได้แตกทำโลกกูแตก เดี๋ยวนี้จบ
นี่กูเจอละ ยืนหัวโล้นกันอยู่สองตัวง้างธนูใส่กูเหรอ
ไปทางลัดเหี้ยเหี้ยที่หมายแล้วเบียร์
หืม ว่า
ยิงผิดซอมบี้พิกไอ้สัตว์
มึงต้องฆ่ามัน เอออย่าให้ตัวอื่นเห็นไม่ทำเอออย่าให้ตัวอื่นเห็นก็พอ
ไปทางไปทางนั้นแหละ โอ้ยลาวาลาวาลาวาทำไมมันยิ่งลามมาเบียร์ที่นั้นอะ
อันนี้คืออะไรวะ
ไปทำไม
อ๋อมันคืออาหารอ๋อมันคือถ้วยอ๋อหัวพลิกลิ้นติดติดกำแพงอ๋อเราจะขึ้นยังไงวะด้านบน
ต้องข้ามไปฝั่ง
นี่ไงอ๋อเฮ้ยใจเย็นเลยหนูได้ยินเสียงแล้วมีคนฮือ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 อยู่โนไทยไม่มีหีบแล้วเหรอวะไม่มีแล้ววะโนไทย ว่า
ล็อกขึ้นมา
ไม่มีบล็อกแล้วเนี่ย
อ่ะ ยินเสียงแม่งละ
ไม่ยินแต่กูไม่มีบล็อกเว้ย
อยู่ไหนเนี่ยไอ้เนี่ย
เนี่ยเนี่ยกูเจอทางละโหนี่ไงยืนอยู่เนี่ย ด้านบนอยู่เยอะแล้วว่ะกูยิง ตีเบงไล่ไล่ขึ้นไปก็ได้ เป็น อี เอ็กซ์ พี ให้กูซะไอ้เหี้ย ไหนโนไทย
ไม่ทางไหนเนี่ย
กูขึ้นมาเนี่ย
ยิงพิกลินเพลินๆ
ตรงนู้นมีอีกตัวหนึ่งไม่มีอะไรแล้วอ่ะเราว่าเรากลับไปที่โทเทมแล้วเก็บโทเทมไว้ที่อื่นดีกว่าเทน้ำลงไปเลยดีกว่า
ปูนนี่เนี่ย
อ่าถ้างั้นก็เอาโทเทมออก เราไปกันต่อไปโนไทย
ปวดฟันไปเหี้ยทำไมกูปวดฟันวะเอ๊ะทะลุกันอย่างนี้เลย
เร็วจัดอ่ะมึงเห็นในแมปปะเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเคลียร์ที่เคลียร์ที่เคลียร์ที่อ่ะโนไทยจุดเกิดเรา แล้วเราวิ่งกลับไปเอาของได้โอเค พี หนึ่งอย่าตั้งชื่อละ
โอ้ยเหี้ยอะไร
สูตรเดิมก็ยิงเก็บไปก่อนอ่ามันเห็นแล้วมันเห็นแล้วฮือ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 ตัว C อ่ะ
อะไรวะ
ตัว C
ตัวแซดกดตัวแซดมันซูม
เราตั้งค่าไม่เหมือนกัน
กูทั้งซูมทั้งทั้งซูมทั้งย่อทั้งเปิดทั้งขยายแบบอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยนั่นคืออะไรอ่ะนี่อ๋อมันเป็นลานกว้าง
ใช่
อ๋อมันเป็นเหมือนไอ้นั่นเนี่ย pillager มีหมู piglin อยู่ในปราสาทเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งไปตีแม่งจบจบไอ้สัตว์ปราสาท
หอคอย มีไอหมูนั่นด้วยว่ะไอหมูไอหมูโฉดอ่ะ
เฮ้ยกูได้ยินเสียงอะไรแปลกๆหมูโฉดไหน
ไอหมูโฉดโดนขังอยู่อ่ะ หมูเหี้ยนี่หมูโฉด
อ๋อหมูยี่นี่มันมันฆ่าเราได้
มันเป็นตัวเล็กอยู่ ใช่มันแรงมาก
ตีไม่โดน ยิงทิ้งแม่งเลยแต่วิ่งอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ยเป็นสารอาหารเราแล้ว
มีตัวมีตัว
มันอยู่เป็นฝูงเลยมันอยู่เป็นฝูงเลย
วิ่งใส่กรอบไฟมาว่ะไอ้ที่ แต่ไปกับมึง
มันอยู่ในปราสาทเว้ยโนไทยที่เหลือ
หมูพิฆาตกูจัดการหมูพิฆาตด้านล่างก่อน
หมูตีทะลุโล่แล้วเว้ยระวัง มันอยู่ด้านบนว่ะชั้นสองกูไม่ได้ยินเสียงเฮ้ยหลังมึงไอ้เหี้ย
ไอ้ตกใจที่หน้าไม้สัตว์ตกใจ
ไอ้เหี้ยออกออกออก
แอปเปิลทองแอปเปิลทองแอปเปิลทองไว้แล้ว ช่วยอยู่ช่วยอยู่ สวย อ๋ออ๋อเหลือหัวใจเดียว
หมดแล้ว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 มันหมดแล้ว
แอปเปิลทองนะฮะจังหวะ
เนื้อเนื้อเนื้อไปนี่อะไรวะ
นี่คืออะไรแม่พิมพ์หล่อลายแต่งเกาะทหารยามเอ้ย
เอาไว้แต่งเกราะ
เฮ้ยใช้หน้าไม้ดีกว่ากูทั้งนั้นเยโด
ไม่โหดธนูโหดกว่า
ไม่
หมดเรียบร้อยกูล่วงลงมาเจ็บเลย
กูรู้สึกว่าธนูแบบไม่แรงเลยใช้หน้าไม้ดีกว่า
ที่นี่เคลียร์ง่ายกว่าที่คิดนี่ไงเจอแล้ว
มันมานับเลยหน้าไม้ชาร์จเร็ว แถมทะลุแล้วก็คงทนไงโอ้โหแต่ยากด้วยเป็นไงล่ะอาพิชาติชาร์จเร็ว้
โอ dungeon ง่ายๆเฮ้ยด้านขวาป่ะโนไทยมีเห็นป่ะขวามือเราอ่ะ
เรือ เฮ้ยเรือที่จะอยู่ในนรกแอ็กซ์เปโร
ไปไปไปเวตูนไป
ทางนี้นี่ครับ
ไปที่เรือที่เรือ
เฮีย
นู้นตรงนู้นไปขุดตรงนู้นก็ได้อยู่ใต้ลาวาใช่ไหมโอเคไม่ได้อยู่ใต้เรามีถังเลือดยังไงล่ะ
ไปล็อกกำแพงแบบ ล็อกไปก็เรือเรือโนอาร์มาแล้ว
นู่น ดูในลาวาดีๆนะเว้ยถ้ามีตัวแปลกๆก็บอกแล้วเว้ยมันกระโดด กัดคอเราเนี่ย serpent ในในน้ำอ่ะแต่เป็น serpent ในนรก
อาไม้กูรออยู่แต่
แต่ในน้ำในทะเลแม่งน่ากลัวกว่า
อะไร
อากอเรียสพาร์ท อดีตอันรุ่งโรจน์ มันไม่ใช่เรือเหรอวะเฮ้ย
เฮ้ยเบียร์ทุกอย่างมันเมืองยาวๆอ่ะอาจจะเป็น quest ก็ได้นะเบียร์นะ
ก็นี่ไงเรามาเพื่อสำรวจให้รู้เราคือนักสำรวจ
ไปไปสำรวจอาร์เดนโฟบาเฟส
ขึ้นมาโนไทย
น้ำยี่นี่โคตรเลยน้ำเฮ้ยวิหารพระเจ้าอย่างนี้วิหารเทพหรือเปล่า
เฮ้ย โต๊ะอะไรวะ
เบียร์เราจะได้ตื่นตกเทพหรือเปล่า
เอ้ย
เฮียเบียร์ของเทพอะไรสักอย่าง เป็นเทพแห่งความตายนะเบียร์
ปราสาท โคตรใหญ่แต่ไม่มีหีบโอ้โหมันเมืองแบบเมืองใหญ่ๆเมืองสวยๆเลยเว้ยใน
อย่างฮาเดส อย่างฮาเดสนะเบียร์ ของเทพ
Nether ปลอดภัยเปล่า
นรกน่าอยู่
ไม่มี monster นะกูเห็น
มันมีพิษกลนั่นแหละ
นี่มีอะไรทางนี้ไม่มีเหี้ยอะไรเลยกล่องก็ไม่มีให้กู loot อ๋อนี่คือกล่อง
มีอะไรกินบ้าง
ไอสัตว์ของโคตรกากอุ้ยไม่กากแล้วมี Nether กับเพชร
เฮ้ย
ดาบสีแดง
อยู่ set spawn spawn point เฮ้ยไม่ไม่เซ็ตดีอ่ะอะไรอ่ะ
เฮ้ยมึงทำเหี้ยอะไรนั้นมึงเรียกบอสปะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ตั้งอยู่ตรงไหนก็ได้
กดแล้วได้อะไร
ไปดูอ่ะมันขึ้นข้อความบอกอะไรเบียร์เบียร์มี
อ่า ว่า
มี
มีอะไร
มีใส่เกาะ ใส่เกาะโอ้โหแตกโดนกูยิงแตกเบียร์ได้ไงเนี่ย
มึงอยู่ไหนนะ
แรงแรงแรงเบียร์แรง แรงมากแรงมากแรงมากเจ้ากูทีมอยู่ไหนเนี่ย
กูอยู่หลังมึงเนี่ยมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนกูเข้าไปแล้วเมื่อกี้
นั่นมันอยู่ อยู่นอกนี่นี่นี่เห็นไหม
อ๋ออยู่ด้านหลังอีกตัวหนึ่ง
เห็นปะเห็นปะ แต่ไม่ถึงเท่าไหร่หน้าไม้ดอกเดียวแตกแต่ถ้ามันเล่นทีเผือถ้ามันเข้าหลังมึงแล้วก็ยิงไม่ทันแล้วก็
มีสิทธิ์ล่วง
ใช่กูเกือบแล้วเมื่อกี้มันซุยตูดหมดยังมันมีสามตัวเมื่อกี้
มีนี่กูได้กางเกงสีแดงมาเว้ยกับดาบแดง
damage มันกากกว่าปะ
กากกว่า
กากกว่ามันคืออะไรสักอย่างคือแร่อะไรสักอย่างมัน Nether baby
มันคือ ruby เว้ย ruby อะไรว่ามันกากกว่าเพชรนี่อะไรอ่ะ
ไอ้ blue ไคลิง obsidian
อ๋อ obsidian ร้องไห้
เนสิตไอคอนบอส Nether
อ๋อทั้งสี่ทิศมันมีปราสาทเว้ยแล้วปราสาทแม่งจะมีตัวเฝ้าคือเสียงที่อะไรว่าน่ากลัวจังโคตรจะร้อน
นอนนี่แหละ
อ้าวเฮ้ย
เหรอวะ
เฮ้ยนั่นไงเจอแล้วไอ้ตัวที่เป็นในลาวา
อะไรวะมันว่ายอยู่ล้อมรอบเราเลยนะเบียร์
หลายตัวเลยสัตว์ตรงนี้มีอะไรอ่ะ
คล้ายๆกับคล้ายๆกับไอ้นั่นมึงเห็นไหมที่มีโครงกระดูกสีดำหลายตัวเนี่ยเบียร์มึงว่าใช่ปะ
ไหนวะ
มันเจนปะขวามือบนอ่ะ
กูไม่เห็นนะโครงกระดูกสีดำกูเดิน
จริงๆนี่ไม่แบบกูขึ้นเป็นสัญลักษณ์ดาบเหี้ยอะไรด้วยเนี่ย
อุ้ยเหี้ยเสียงอะไรอ่ะ
อะไรอะปันอ่อนดีวะ
ก็มันมีเสียงอะไรเว้ยมาที่กูดิทุบอะไรอยู่อ่ะเหมือนโกเลมอ่ะ ใช่อ่ะมึงเดินมาที่กูเนี่ยแม่ง
เอ็มีเสียง เอ็มีเสียงอะไรเลยเบียร์ประสาทหลอนปะ
มีนะเว้ยเมื่อกี้อะเสียงเหี้ยอะไรวะ
ประสาทนี่ไม่กระจิตใจมันเหรอวะเบียร์
เหี้ยเบียร์เบอร์เซิร์กไหนวะตรงไหนวะไหนวะ
เป็นแม่งแล้ว นี่อะไรเนี่ย
มึงยืนอยู่ที่เดิมเนี่ยมึงเอาไปไหนนี่กูพาไปนี้ดีกว่า warp มา warp มา warp มาประตูอะ
มึงตั้งเวสตัวเนี่ย
กลางเมืองเลยเออ
เตอร์พอร์ทัล
ถ้าเราลงไปด้านล่างอะขึ้นเอ้ยถ้าขึ้นไปด้านบนมันเป็นปราสาทขนาดใหญ่เหี้ยๆเว้ยบนหัวเราอะ ถ้าเราปีนขึ้นไปบนหัวเนี่ย แม่งเป็นปราสาทที่โคตรจะใหญ่แล้วเว้ย
เหรอวะ
ลองไปไหมตอนนี้ตอนที่กูฟาร์มอยู่อะกูขึ้นไปเว้ยขุดแยกทางเพื่อ
เยอะปะผมว่า ไอ้เหี้ย
มีดินี่ไงปราสาทเจอแล้วโนไทย
อ่าฮะทางไหน
กูไหลตามน้ำ
นี่เราขุดท่อเรา
เราไม่มีทูทีมเอ้ยเราไม่มีจุด warp ถ้าเราตายเรากลับเอาของไม่ได้เราต้องกลับไปที่ประตูก่อนเนี่ยทางลงอยู่นี่ฮะโนไทยนี่ไง เย้เป็นทางที่กูขุดเองไปเรากลับไปเราผ่านมาสอบ
โอ้ย
ได้มาหลายอยู่
บล็อกโคตรเยอะบล็อกหิน Nether อะไรวะ
นี่เราได้ของสำคัญมาคือ Netherite Upgrade
เฮ้ยไอ้ก้อนเดียวก็อัพได้แล้ว
ไม่มันต้องใช้ตัวอัปเกรดเว้ยมันไม่ได้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะโชว์วิธีให้ดูอโนไทย
ว่าเราไปลงไปปราบเมดูซ่าดีกว่าไป
นี่เอาไปคือมันครับมันซ้ำเว้ยเข้าใจปะ
ไงนะ
เพชรกูไม่มีละกูหมดตัวแล้วเรื่อง
ไม่มีเท่าไหร่
กูใช้เพชรกับมึงหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ของเพชรเต้นหรือไม่
ไม่มีแล้วประเด็นทีเนี้ยไอเนี้ยมึงลองเอาไปกดตัว U ดูอโนไทย
ไอ้เหี้ย
และมันจะมีสูตรที่ craft เบิ้ลเป็นคูณสองเห็นปะคือมันต้องมีมันอย่างน้อยอันนึงถ้ามึงจะใช้มึงต้อง craft อันนี้ก่อนอันนึงมันจะได้มีสำรองไว้ใช้ตลอดตอนนี้กูครั้งที่แล้วที่กูไปฟาร์มอ่ะกูได้นี้มาไงกูเลยจะเอามาใช้กับอันนี้ของสำคัญที่กูเจอไทย
ไอ้อะใส่ตัวอะไรวะ
นี่คือไข่อะไรวะ
ใส่ตัวอะไรอะเบียร์หาก้อนนี่ไข่มังกร
มันคือ เออมันคือไข่มังกรแล้วกูทำอะไรไม่ได้นะหรือว่าต้องตั้งไว้เฉยๆ
ไม่ได้ ของพี่ถือดาบลองคลอเบียร์ใส่กรอบเพชรเพื่อตีคุณทีสองหัวใจหน้าเหี้ย เฮ้ย
เอ้ยเชี่ย Netherite กูอัพอะไรอีกวะ